ส่วนช้างของเราก็
4ท่าน นะครับในการถวายผ้า
แห่เสร็จแล้วครับ ควาญอ้วนก็ลงไปจับฉลากมาครับผม
ไตรในครั้งนี้ คณะจากท่านนาวาอากาศเอกพิเศษ
คุณอ้วนครับได้อะไรมาครับผม เฉลยนะครับเฉลยหน่อย
วิรัตเปี่ยมหกนะครับจำนวน6ท่าน เตรียมไว้เลยนะครับ คณะจากท่านดร.กิติศักดิ์
เหมาะสมกับควาญอ้วนมากครับผม
4 ท่าน คณะจากตลาดไทย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้คำหมื่นของเราก็มาร่วมขบวนแห่ องค์กฐินนะครับ ช้างเยอะมากๆครับวันนี้ มาร่วมกับทีมงานหลายทีมงานเลยนะครับผม กลุ่มช้างวัฒนธรรม พายหนุ่มเสกแล้วก็กลุ่มช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดครับ ร่วมขบวนกันวันนี้ประมาณ20 กว่าเชือกนะครับ เยอะมากๆครับ แย่งทานกัน สนุกสนานมากครับผม ก็ทีมงานเราครับผม พานมนพายประกายแก้วครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเดินรอบ อุโบสถนะครับ นี่คือโบสถ์ที่เรา แห่รอบนะครับ กฐินสร้างโบสถ์ มาจากทั่วสาธารณทิศนะครับมาหลายจังหวัดครับผม
ที่เตรียมภัตตาหารถวายเพลแด่ พระสงฆ์พระคุณเจ้านะครับ ก็จัดเตรียมได้เลยนะครับจัดเตรียมได้เลย
นี่ก็ แม่ตายครับ แม่ของน้องปีใหม่ครับผม
ก็ และถ้าพร้อมแล้วก็จะกราบนิมนต์พระคุณเจ้า
มากันหลายเชือกเลยครับวันนี้
ฉันเพลนะครับฉันเพล และหลังก็จะพอดีกับแห่เสร็จนะครับฉันเพลเสร็จก็จะรับองค์กฐิน นะครับเรียนเชิญขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังแม่ครัวจัดเตรียมเพลงได้เลยนะครับ จัดเตรียมเพลงได้เลย ขอบคุณครับ
น้องช้างเราก็เดินรอบที่สองแล้วนะครับผม ช่วงเช้าเราก็แห่อยู่ที่ บ้านสแกน้อยนะครับ อำเภอสตึกช่วงบ่ายเราก็จะไปแห่ที่บ้านท่าเรือครับ ตำบลท่าม่วงอำเภอ สตึกเช่นกันครับผม เมื่อกี้เราระหว่างแห่ก็เจอ งูนะครับร่วมขบวนด้วยนะครับผม
ครับพิธีแห่องค์มหากฐินรอบอุโบสถ นะครับรอบโบสถ์แทนที่นั่งบนหลังช้างในการแห่องค์มหากฐินนะครับ ได้ลงมาแล้วก็พักผ่อนก่อนนะครับลงมาพักผ่อนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทอดกฐินเป็นลำดับต่อไป นะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกคณะทุกสายที่ ร่วม ทำบุญในครั้งนี้นะครับด้วย แรงศรัทธา ขอบพระคุณไปยังพี่น้อง ทุกคณะทุกสายเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ชาวตำบลทุ่งวังและจากพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่ได้เดินทางชุดต้อนรับเลยนะครับเพื่อเราจะได้ทำพิธีทอดกฐินเป็นลำดับต่อไป
ตอนนี้ขบวนของช้างก็รอบโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อ แถว
นะครับ
รอลงนะครับผม
เรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับท่านที่นำผ้าไตรไปจากกองกฐินก็สาธุเสร็จแล้วก็นำมา ผ้าไตรมาไว้ที่กองกฐินเช่นเดิมนะครับเพื่อที่จะได้ ถวายผ้าไตรในการทอดกฐินเป็นลำดับต่อไปนะครับ
น้องช้างของเราก็เรียงแถวต่อ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับถ้าลงจากหลังช้างแล้วก็เรียนเชิญนั่ง
เอาคนลงนะครับผม
ยัง ชุดต้อนรับสี่ท่าน
ส่วนช้างของเราก็
นะครับในการถวายผ้า
แห่เสร็จแล้วครับ ขออ้วนก็ลงไปจับฉลากมาครับผม
ไตรในครั้งนี้ คณะจากท่านนาวาอากาศเอกพิเศษ
คุณอ้วนครับได้อะไรมาครับผม เฉลยนะครับเฉลยหน่อย
วิรัตเอี่ยมหกนะครับจำนวน6ท่าน เตรียมไว้เลยนะครับ คณะจากท่านดร.กิติศักดิ์
เหมาะสมกับควาญอ้วนมากครับผม
4ท่าน คณะจากตลาดไทย4ท่านนะครับในการถวาย ผ้าไตรนะครับ
สมฝันนะเพื่อนครับไปเห็นบุญนะเพื่อนครับผม
ตัวแทนจากร้านทิพย์มงคลอำเภอปราสาททิพย์มงคลโชคนะครับอำเภอปราสาทจำนวน 2ท่าน
เอาไปทำบุญครับควาญอ้วนทำบุญครับทำบุญได้ก็ได้ ตุ๊กตาผู้หญิงนะครับ ตุ๊กตาผู้หญิง
ท่านอาจารย์หลง
แต่ว่าคุณอ้วน ให้ลูกชายได้ไหมเนี่ยผู้ชายเล่นครับ
นะครับตัวแทนท่านอาจารย์หลงจำนวน2ท่าน
พอดีลูกชายผมชอบผู้หญิงพอดีครับผม
นะครับ ตัวแทนของแม่ทองคุณแม่ทองคุณพ่อแหลม
คุณอ้วนครับทำบุญกับทางวัดได้ตุ๊กตา
จากทุ่งวัง 4ท่าน ตัวแทนจากเท่าแก่กิมจากกรุงเทพ 2ท่าน
น่ารักครับน่ารักครับผม น่ารักเหมือนคนอ้วนนี่แหละครับผม
แล้วก็ตัวแทนจาก
เข้ากันมากครับผม
คุณพันธิตาคุณเสาจากกรุงเทพ2ท่าน และหลังจากนั้นจะเป็นท่านผู้นำชุมชนนะครับซึ่งประกอบไปด้วย
ทีนี้ทีมงานเราก็รอ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวัง
ให้ FC ถ่ายรูปกับช้างก่อนนะครับ เราก็จะกลับ
ท่านสมพรบูรณขจรท่านกำนันมนูนมั่นเฮงท่านผู้อำนวยการรังสิวุฒิกลางสวัสดิ์ท่านผู้อำนวยการ
ไปรอแห่ตอนบ่ายนะครับผม นี่เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงาน
ตัวแทนจาก
ช้างเราก็ทยอย
ตัวแทนกองกฐินนะครับที่มาร่วม
กลับไปขึ้นรถแล้วนะครับผม
สาธุบุญร่วมกัน
นี่ก็คือพายทองแท้ครับ
จำนวนหนึ่งนะครับ
นมลอยเชือก
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังรถทะเบียนกช
สวยครับ
671กรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็เหมือนเจอหนุ่มๆเยอะเลยนะครับผม
กช671กรุงเทพมหานครนะครับก่อสร้างขึ้นมา
ก็บางเชือกก็ได้ขึ้นรถแล้วนะครับผมบางเชือกก็กำลัง
ก็ได้รับส่วนหนึ่งได้รับ แรงศรัทธา
เดินให้ FC ถ่ายรูป
แรงสนับสนุนปัจจัยจากท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้
เพิ่งเสร็จนะครับผม นี่ก็หนุ่มหล่อของซุ้มท่าทรายเราครับชัยมงคลครับผม
นะครับ
ช้างงาสวยๆครับวันนี้ พายภูดอยครับ ครับหลังจากแห่เสร็จแล้วก็ พาน้องช้างเรามากินน้ำอาบน้ำนะครับ นี่คือพ่อใหญ่ทองเงินครับผม
ก็ต้องกราบขออภัยมาถวาย
นี่ได้เจอ ช้างงาหนุ่มหล่อหลายเชือกเลยนะครับวันนี้
ถือว่า ตัวแทน
อ้าว
ก็ถือว่าเป็นตัวแทน
พ่อใหญ่ทองเงินทำอะไรครับ
ของพี่น้องประชาชนจาก
ควานสั่งให้อาบน้ำตัวเองครับแต่ว่าอาบน้ำให้ FC ครับผม
ครับประชาสัมพันธ์ไปยัง สอยดาวกับปลาพาโชคนะครับขอให้งดการใช้เสียงนะครับงดการให้บริการสักครู่
ลืมแล้ววะ
ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีทอดมหากฐินนะครับ ครับเจ้าหน้าที่
สงสัยอากาศไม่ร้อนครับ
โชคนะครับสอยดาวงดการให้บริการ
สงสัยลืมแล้วมั้งครับ
นะครับเพื่อให้เรา
อาบแต่สายยางลืมแล้วครับ
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ในการทอดมหากฐินในครั้งนี้
อันนี้ครับควรเรียนจัดการเองเลยครับผม ครับผม สงสัยอาบแต่สายยางสงสัยลืมแล้วมั้งครับนี่ ต้องใช้วิธีนี้ครับ พี่ควานลงมาอาบน้ำให้เลยนะครับผม พออยากทำเงินใช้ดมกลิ่นสาวๆนะครับผม ไม่ค่อยได้เจอสาวๆครับมีแต่หนุ่มๆครับอยู่ที่ซุ้มของ พ่อทองเงินครับมีแต่ หนุ่มๆครับไม่ค่อยมีสาวๆสวยๆอวบ วันนี้เจอสาวอวบ ซุ้มท่าทรายเราก็ เดินตามนะครับผม มาฝั่งนี้ก็จะเป็น สาวแก้วตากับพายโอเล่ครับ กำลังรอขึ้นรถกันครับผม พอละครับ เหนื่อยไหมครับ
เมื่อยอยู่ครับ
เมื่อยยังขี่สั่งซื่อๆ
สวัสดีครับ
ครับผม
เมื่อยอยู่ครับผม ช้างหลายโตเฮาก็ต้องระวังหลายครับ เพราะว่ามาจากหลายหม่องหลายบ่อนครับ
ครับ
เพราะว่าช้างก็บ่ค่อยได้เข้ากันครับ มีทั้งทีมงานเฮา แล้วก็อีกทีมงานมาจากศูนย์พุทธครับ
หลายทีมงานเนาะเขาก็ต้องระวังเนาะครับผม
บางเที่ย เฮาก็บ่ฮู้จักไอ้ใจช้างเพิ่นจั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับอาจสิเกิดการทำร้ายกันหรืออิหยังกันก็เป็นไปได้นะครับ
ครับคุณรักนะครับไอ้ง่ายสวยๆนี่ซื้อยังครับเนี่ย
นี่ไพ่โอเล่ครับผมเจ้าของเพิ่นรูปหล่อๆนี่แหละครับ
ครับผม
พี่น้อยครับผม
นี่ก็มีโอกาสได้ถ่ายไฟโอเล่นะครับผม
ช้างเพิ่นงามๆตัวพี่น้อง ครับ
ร่วมงานด้วยกันครับ
เอาคืนเอาคืน ใครสนใจอยากได้ช้างงางามๆไปแห่ก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ติดต่อได้ครับ
พี่น้อย ครับ
ผ่านสีดอกคุณเงินก็ได้
ครับเราก็เป็นทีมงาน พี่น้องกันครับผม
ครับ
มีแต่งานมีคนจ้าง
โอ้ <laughs> งานเยอะครับแต่ไม่มีเจ้าภาพจ้างครับผม นี่เราดูพาย โอเล่อาบน้ำแล้วก็เราจะดูโอเล่ขึ้นรถนะครับผม วันนี้ดีใจมากครับเจอหนุ่มหล่อสาวสวยหลายเชือกเลยครับผม นี่พี่ควานก็จะสั่ง พี่โอเล่อาบน้ำครับ นี่ก็ควานเล็กควานตัวเล็กก็คือ ลูกชายของ พี่น้อยนะครับที่ออก ช่องซูเปอร์เทนนะครับผม น้องอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผม เก่งมากๆครับ พี่โอเล่อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถครับ โอ้โหขึ้นง่ายมากครับผมพี่โอเล่ขึ้นง่ายมากครับ ขายาวด้วยครับขึ้นง่ายครับ นี่ก็สาวแก้วตาก็กำลังจะขึ้นครับ พี่โอเล่ ขวางไว้ครับไม่ยอมให้ สาวๆขึ้นด้วยครับ ขึ้นเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ทีมงาน สุมท่าทรายของเราก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ รถสีแดงก็คือปูเป้นะครับ นี่ก็สีดอคนเงินครับเล่นอะไรครับนี่ ดูยกขาขึ้นดูครับ ดูครับเล่นอะไรครับ สีดอคนเงินเล่นอะไรครับ ไอ้หนุ่มจอมซนครับผม ใหญ่แต่ตัวนะครับผม นิสัยยังเด็กครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวไปงานที่สองแล้วนะครับผม หลังจากเสร็จงานเช้างานบ่ายแล้วก็จะเจอกันที่ บ้านท่าเรือนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ